โอเคนะครับ สวัสดีครับ วัยรุ่นไทยแลนด์สายซิ่งสายหมอบสายเทิร์นสายแว้นทั้งหลายนะครับ ก่อนที่ว่าจะไปรับชมการรีวิวรถแบบเต็มระบบของผมนะครับ รบกวนนะครับ เข้ากดติดตามนะครับ ฝากกดติดตาม กดถูกใจกดที่อะไรก็ได้ที่กดได้นะครับ ให้กับผมด้วย แล้วก็เพจนะครับ ที่ว่าผมทำการไลฟ์สดอยู่ก็ชื่อเพจว่า MOTORCYCLE AUCTION หรือตามตามชื่อ YouTube นี้เลยนะ แล้วก็มามาดูคันแรกกันก่อนเดี๋ยวพามาดู คันแรกนะครับเพื่อนๆวัยรุ่น เค อาร์ นะครับ เครื่องซิ่งคาบูเล็กท่อไทเทนะครับผมคันนี้นะครับผมขายอยู่ผมขายอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท แต่คันนี้ติดจองนะครับ ลูกค้าจะมารับภายในไม่กี่วันนี้นะครับ แล้วก็มามาดูคันต่อไปเลยดีกว่า คันนั้นไม่ต้องดูเยอะนะครับ คันต่อไปนะครับเป็นเซอร์ปิโก้นะครับ เสื้อ หนึ่งแปดห้าห้า เบิกใหม่นะครับ มามาถ่ายดูจากด้านหน้าดีกว่าเราดีนะครับผม แล้วก็ทางเพจเราจะแจกรถตอนไหนนะเราดีจำได้ปะ
ตอน
ต้องทำไงอะคนถึงจะแจกเอ้ยมึงอย่าตึกกักกักกักดินะครับ
ติดตามสามหมื่นคน
ต้องเข้าไปกดติดตามนะครับ ในเพจผมยอดทะลุนะครับ กดกดถูกใจไม่ใช่ติดตาม กดถูกใจนะครับ ยอดเลย สามหมื่นห้าพัน คนเมื่อไหร่ ผมนะครับ เป็นเจ้าหนึ่งในไทยนะครับ ที่กล้าแจกรถให้คุณผู้ชมนะครับ แล้วก็ต้องเข้าไปดูในไลฟ์สดนะครับ ตอนที่เราจะแจกนะครับ แล้วก็คนที่เห็นคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และฝากบอกต่อๆไปด้วยว่าเจ้านี้นะครับ แจกรถหนึ่งคันจริง ๆ นะครับ ไม่มีการแจกให้หน้ามานะครับ ไม่มีการล็อกชื่อนะครับ แจกรถแค่หนึ่งคันทางเพจเราทำได้อยู่แล้วเพื่อคนชมนะครับ คันนี้นะครับ เป็นปั๊ม Brembo นะครับ ท่อไทเทนะครับ เสื้อ หนึ่งแปดห้าห้า เบิกใหม่วาล์วปิดเปิดปกตินะครับวัยรุ่น ท่อเป็น ดี บี เอส แดงบางทรายนะครับ โช้คหลังเป็น วาย เอส เอส ล้อล้อสีม่วง ล้อสีชมพูนะครับ ตรงสีรถมามาดูคันถัดไป คันนี้ขายแค่ สี่หมื่นห้าพัน เท่านั้น ใครอยากไปปิดไปปิดได้นะครับ ในไลฟ์สดก็ได้หรือทักเพจ MOTORCYCLE AUCTION ไปได้เลยนะครับ แล้วก็คันนี้นะที่ สี่หมื่นห้าพัน แล้วก็คันนี้ เออ มามาดูใกล้ๆขยับมา คันนี้เราขายแค่ สี่หมื่นสามพัน เท่านั้นนะครับ เข้าไปดูในเพจได้นะครับ คันนี้เสื้อ หนึ่งแปดห้า นะครับ ปั๊มล่างเป็น Brembo นะครับ ปั๊มและจานเป็นจานใหญ่ Brembo เช่นกันนะครับ ชุดสีคันนี้ก็สีม่วงขาวไล่โครงเบามาด้วยนะครับ จบการรีวิวคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยขอบคุณมากลาไปก่อน see bye.